สวัสดีครับ กลับมาพบกับ ZEVENz Channel นะครับ และวันนี้เราก็อยู่กับเกม Summoners War Chronicles กันเช่นเดิมนะครับผม โดยวันนี้ผมจะมาแชร์จุดเกิดบอสของ map แดนฮีโร่กันนะครับผม แดนฮีโร่คืออะไร แดนฮีโร่คือ map พิเศษนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอง โดยวิธีเข้านะครับ เข้ามาที่ map แล้วก็มันจะมีสัญลักษณ์แดนฮีโร่ขึ้นมาโชว์ขึ้นมาตรงนี้ เรากดเข้าไป อย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่เอย่าเดี๋ยวผมจะไปแดนฮีโร่ของเอย่าเรากดที่ไปปึ๊บ ก็จะ warp ไปเลย นี่ครับ ผมก็จะ warp มาที่แดนฮีโร่แล้ว แต่ถ้าเกิดใครยังไม่เคยมานะครับ จุดเกิด warp 3จุดเนี้ย มันจะยังไม่เปิด ตัวละครมันก็จะเดินมาโดยทางเข้ามันก็จะมีทางเข้าของมันอยู่ ซึ่งแต่ละ map มันก็จะอยู่อย่างเช่นของเอย่าเนี่ยจะเป็น map ป่าแห่งแสง เนี่ยครับ มันก็จะมีสัญลักษณ์ม่วงๆ เราก็เดินเข้าตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน โดยแดนฮีโร่จะมีเป็น monster พิเศษ ไม่ใช่ monster นี่เลเวลมันจะสูงกว่าปกติ ไม่เก่งกว่าปกติ แล้วก็นอกจาก monster แล้วจะมีบอสประจำ map และ mini boss ด้วย โดยวิธีดูก็กดที่ม่วงๆนะครับ สัญลักษณ์ นี่ จะมีบอส แล้วก็ mini boss โดยแต่ละตัวจะมีเวลาเกิดของมัน โดย mini boss 3ตัว จะเกิดพร้อมกัน อย่างเช่นเนี่ย2ชั่วโมง 16 นาที ก็จะเกิด อย่างนี้ ตัวนี้ก็อีก1วัน เดี๋ยวผมดูตัวใกล้นี่ map เทสกาอย่างเงี้ย ก็อีก4ชั่วโมง บาโฟก็จะเกิด โดยของรางวัลที่ได้จากบอส ไม่ใช่ได้จากบอสอย่างเดียวก็ทาง monster ทางบอสแหละ ก็จะมีประมาณนี้ จะมี rune ที่ drop แต่ละ map rune ก็จะไม่เหมือนกันนะ อย่างผมอยู่เอย่า drop rune พิฆาต rune ทนทาน แล้วก็ส่วนประกอบในการสร้าง rune หินสลัก เศษ rune แล้วก็นี่เป็น item ที่มีเฉพาะ map นี้เลย ก็จะเป็นหนังกลายสภาพ แล้วก็หนังทนทาน โดย item 2ชิ้นนี้เอาไปทำอะไร นี่เลยครับ เข้ามาที่ตู้เสื้อผ้า ห้องเสื้อ เลื่อนลงมาล่างสุด นี่ จะเป็นชุด costume สวยเชียว ก็จะมี stat พิเศษก็คือผู้เล่นและ monster ได้ damage เพิ่มขึ้น 5% แล้วก็ได้ฟื้นฟูเพิ่มขึ้นอีก 10% ใน arena และสมรภูมิ สมรภูมิก็คือป่าเงาจันทร์นะครับ เหมาะสำหรับสาย PVP RTA เลย โดย บอส ที่เราจะเกิดเนี่ยมันไม่บอกนะครับว่ามันจะเกิดตรงไหนมันจะโชว์ใน map เลยตอนมันเกิด ซึ่งถ้าเราไปรอเราไม่รู้จุด เราก็จะไปตีไม่ทัน โดยบอสมันจะเกิด3ตัว เดี๋ยวผม ขึ้นโชว์ จุดเกิดบอสและมินิบอสแต่ละ map ไว้ละกัน โอเค save เอาไว้ดูกันนะครับผมลาบอสเกิดเนาะ แล้วก็มันจะมี quest ประจำสัปดาห์ของแต่ละ map ด้วยนะ นี่ อย่างเช่นอย่างผมอยู่เอย่าเนี่ย จะมี quest ตีมอน อันนี้จะเป็นตีมอน ทั่วไปใน map 30 ตัว 30 ตัว 30 ตัว จะได้เงิน 80,000 ได้ศิลาสวงสวรรค์ด้วยนะ แล้วก็อันที่2นี่จะเป็นตีมินิบอสนะครับ นี่3ตัว ได้เงิน 100,000 เลยนะ แล้วก็อันสุดท้าย ตีบาโฟเมตก็คือบอสใหญ่ของ map นี่ได้ออร่า ออร่านะครับ ย้ำไม่ใช่เศษ เป็นออร่า เอาไว้ที่เอาไว้อัพ เลื่อนขั้นตัวละคร เนี่ยข้ามขีด โดย ผมจะมี trick นะครับ ก็ไม่เชิง trick หรอก ก็เป็นเขาก็รู้กันทั้งเซิร์ฟแล้วแหละ น่าจะรู้กันทั้งเซิร์ฟแล้วแหละ ก็ วิธีการตีมินิบอส โดย มินิบอสเนี่ยครับ มันจะเกิด3จุดเนาะ ใช่ไหมอย่างของเอย่าเนี่ยมันจะเกิดข้างบนนี้ตัวหนึ่ง ซ้ายล่างตัวหนึ่ง ขวาล่างตัวหนึ่ง ถ้าเราไปคนเดียว เรามาตีคนเดียว เราตีไม่ทันแน่ เพราะว่าบอสมันตายไวมาก คนเขาตีกันแบบไม่ถึง1นาที บอสก็ตายแล้ว แต่ละตัว โดยวิธี เราจะทำ quest เนี้ย ไอ้ quest เนี้ยให้ผ่าน เราก็แค่ หาตี้ครับ ตั้งตี้ ขึ้นมา
You've created a party.
แล้วก็หาคนเพื่อนอีก2คน แล้วเราก็ แยกกันไป3จุด ประจำบอสแต่ละตัว ก็ เวลาบอสเกิด เราก็ตีตัวที่เราประจำตำแหน่งไว้ครับ เราไม่ต้องไปตีตัวอื่น เราตีตัวนั้น บอสมันก็จะ quest มันก็จะผ่านเลย โดยที่เราไม่ต้อง วิ่ง ไล่ตีหรือว่าแบบตีเสร็จต้องย้ายแนวไปตีอีกตัวนึงอะไรเงี้ย ถ้าเราไม่ได้แบบ จะฟาร์มของ drop มันนะ ทำ quest เฉยๆอะ ก็ทำใช้วิธีนี้ไปเลย เนี่ยครับ มันก็จะ เสร็จ quest ไปเลย เนี่ยครับ quest ไม่ได้รวมกันนะ ก็คือ1 map 3 quest 1 map 3 quest มีทั้งหมด5 map อย่างเงี้ย อย่างเช่นออร่า ถ้าเราตีบาโฟครบ5ตัว เราก็จะได้ 5 ออร่า อย่างละ 5 ออร่าเลย อย่าลืมมาเล่นกันนะครับผม โอเคครับ ก็จบกันไปนะครับกับจุดเกิดบอสแดนฮีโร่ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็คลิปหน้าผมจะมีอะไรมาแชร์ เทคนิคอะไรมาแชร์ หรือมาบอกกล่าวกัน ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับผม ยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม